กับสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝัน ของแม่ติ๋วเนาะค่ะ ของแม่ติ๋วค่ะ แม่ติ๋วเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปเที่ยวค่ะ ไปนั่งผารถค่ะ ไปนํกัน มีเล็กน้อยสองผู้เฒ่าสองค่ะ ขนเอาหมอเอาหยังที่เป็นหนึ่งสู่กันกินอยู่ที่ท่องเที่ยวเนาะค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของแม่ติ๋วเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวไรค่ะกลับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่ติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
ค่ะ มาติดตามแนวทางความฝันกับคุณแม่ติ๋วอีกคือเก่าได้ยินว่าฝันดีค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณแม่เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะฝันว่าจั่งใดคุณแม่รอบนี้
โอ้ย ฝันว่าสิไปเที่ยว มานั่งท่ารถในเรือนลูกสาวน่ะบ้านเลขที่เขาจักเท่าใดบ่ได้เบิ่งบ้านนี้แม่โจ้มันก็เอาอันเด็กน้อยมา ผู้หนึ่งมันขึ้น อันม.สี่แล้วละผู้สองก็ก็ใหญ่เติบก็บ่ถึงน้อยถึงใหญ่ยังบ่ทันปานมนมก็นอนอมเหยียดจั่งซี้มันก็นอนในรองขาให้มันกินนมป๋อง นั่งท่ารถ
ค่ะ
ยายก็จักถือหวดจักถือหม้อสิเอาไปนึ่งข้าวกินพร้อมในเดี๋ยวนี้
โอ้
รถบ่มาง่าย นั่งรถเติบอู้เอาหม้อเอาหวดไปไว้ก่อนเฮามาลุงตุงนางยากเฮาว่ะเอาหม้อกลับเมือไว้ก็เลยหูเมื่อฝันส่ำนี้เอง
ฝันอะไรถือหมอถือหยังกะ
เออ
ก็เป็นฝันดีอยู่
เออ
เนาะแต่พ่อแม่โบราณเนาะ
ว่าสิเอาหม้อไปนึ่งข้าวยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไปนึ่งข้าวกินอยู่พู้นล่ะถ้ารถบ่มาง่าย
ไปก็หิว
ว่ามันสิยาก
เตรียมเครื่องเอา
ก็เลยเอาหวดเอาหม้อเมือไว้คืน
ค่ะ
ค่ะ
กลับมานั่งท่ารถคราวหนึ่งก็รู้เมื่อบาดนี้เด็กน้อยน่ะมัน ม.สี่มันจักปีล่ะเด็กน้อย ถือว่าน้อยอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
มสี่
เพราะว่าหน่อยก็คือว่าเฮาเฒ่ากว่าเพิ่นเนาะเพิ่นมานำเฮาเนาะ
เออ เออตอนนั้นก็พาหลานเอาหลานไปนำว่าซั้นแหม
ค่ะ ค่ะ
ข้าวฟรี
ร้านนี้ร้านนี้ก็ยังยังกินนมอยู่
เออ เหยียดขามันก็นอน ให้กินนมป๋องท่ารถว่าซั้นแหม
หนึ่งเก้าสี่พี่เลยเจ้าอยู่หัวมันก็คือคือหมอฟรียายเพื่อเพื่อหยัง
อืม อืม
ตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณแม่
ฮ้วย
เอาเฮงแม่นี่ล่ะ
เฒ่าก็เก่าแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยก็สองเฮ็ดจั่งใดก็เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามนี่ละเจ็ดสามนี่ละเลขสามโตเก้าเจ็ดสองเลขสองโตเจ็ดสองเจ็ดสามนี่ละเพื่อมันขึ้น
ค่ะ
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสาม
ส่ำนี้ล่ะ อืม ยายก็เฒ่าแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นเก่าตั่ว
ค่ะ เพราะว่าเฮาเฒ่ากว่าเพิ่นเพิ่นก็
อืม
เป็นเด็กน้อยเนาะ
เออ
ก็เอิ้นเด็กน้อยคือเก่าเด็กน้อยเป็นนำผู้เฒ่า
เออ
ค่ะ 972 973
อืม
7 7นี่คุณแม่ตีจากอิหยังคุณแม่
เอา ฮ้วย ว่าโจ้มันก็เจ็ดเนาะ
โอ้ โจ 7
แม่โจ้ เออ
โอ้ ก็เลยเอาเป็น7 เลย
เออ
ค่ะ ตัดเอาหมุนเอาในนี้ล่ะเนาะ
ผู้ที่ผู้ที่ชื่อว่าโจนั่นก็เอาเด็กน้อยนอนกินนมจั่งซี้บ่
อืม
ค่ะ
เหยียดขาก็เอาเด็กน้อยลองไปจั่งซี้
อ๋อ
ก็เอานมให้มันกินทางนี้ท่ารถ
อ๋อค่ะ
กินนมขวด
เออ กินนมท่ารถว่าซั้นแหม
ค่ะ ความว่าสิไปส่วนกันไปเที่ยวนี่ เตรียมข้าวของเตรียมหม้อหนึ่งหม้อแกงสิไปนึ่งกินเอาแบบม่วนเลย
เออ ยายนี่แหละถือหวดถือหยังไป ถือหม้อถือหวดไปว่าสิไปนึ่งสู่เขากิน
ค่ะ
ค่ะ
ในความในความคิดว่าสิไปอย่างมีความสุขไปแบบบ่หิวเนาะ
เออ
ค่ะ
นั่งโดนเติบ อู้ย รถบ่มาง่าย เอาหวดเอาหม้อมาไว้ก่อนเราว่าถือมาลุงตุงนังตั่วว่า
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาหาเขาอีก นั่งประมาณคราวหนึ่งรู้เมื่อบาดนี้
ค่ะ
จักมาหามาหาทางใดไผมัน รถบ่มาง่าย
ค่ะ
รถบ่บ่มาง่ายผู้ทากันนั่น
เฮ้อ เออ
ได้ไปหากันอีกบ่
ท่าสามสี่คนแหล้วเด็กน้อยสอง เรากับแม่โจ้สอง มันก็เป็นสี่ล่ะ
ค่ะ
คนเฒ่าเรากับแม่โจ้มันก็หกสิบแล้วเนาะแม่โจ้เด็กน้อยมันก็สอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็นั่งรถบ่มา มาหามาหายหนีไผหนีมันจ้อย
อืม ค่ะ
จักสิไปเที่ยวไสล่ะ ความคิดว่าสิไปเที่ยวน่ะ ท่ารถว่ารถสิมาทางพู้นนะสิเก็บคนไปทางพี้
ค่ะ
ค่ะ ตีตัวเลขให้ 972 973 เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ คุณแม่นี่อายุเท่าใด
หกสิบห้า
65 ปีเนาะ ฝันว่าสิได้ไปเที่ยวอย่างดี โอ๊ย คุณแม่
บ้านเลขที่
แต่ว่าบ้านเลขที่ที่ไปนั่งท่ารถนั่นบ่รู้เนาะ
บ่ได้แนมบ่ได้แนม
ค่ะ
บัดนี้แนมกะบ้านเลขที่เจ้าของก็สำคัญได้ขนไปไว้คืน
ค่ะ
เนาะ
ก็หนึ่งสองสามแหล้วบ้านเลขที่เจ้าของ
บ้านเลขที่ 123 เนาะคุณแม่
ค่ะ
ของคุณแม่เองก็ลองกันไว้เนาะ
กันไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เลยบ่คุณแม่
มีส่ำนี้ล่ะ สั้นสั้นส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ
พอดีเอาง่ายง่ายล่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้คิดเอา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าขนของกลับเมื่อ
เออ
ไว้ได้กลับมาหาหมู่อีกบ่
เออ กลับมานี่อีก เพราะว่าแม่โจ้บ่ทันเมือเลยกลับมาท่ารถอีก เทื่อรถมา
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ในความฝันนั่น
แต่ว่าเอาหม้อหนึ่งเอาหยังไปไว้เนาะ
เออ เออ
ลบมาใหม่มาหาหมู่หาได้ไปก็ท่ารถบ่ไหว
ก็มีส่ำนั้นล่ะบ่มีคนมาเพิ่มอีกดอก
ค่ะ
ค่ะ
รถ
ถ้ารถบ่ไหวแล้วก็เลยสิพากันแยกกันบ่
รถบ่มาง่าย ก็เลยหนีไผหนีมัน อันรู้เมื่อนะ ความรู้เมื่อก็เลยหนีไผหนีมันจ้อย
ค่ะ
ค่ะ
แยกย้ายกันเลย
อืม
ค่ะ ตัดเลนก็72 73นี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เออนี่ละส่ำนี่ล่ะ
หรือว่า9779 9339 9229จังซี่ก็ได้อยู่เนาะ
ส่ำนี่ล่ะ
แล้วแต่มักเนาะคุณแม่เนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ
อืม มันก็ฝันเอาะๆส่ำนี้เว้ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของแม่ติ๋วก็มีซ้ำนี่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะมาสรุปตัวเลขของเมติวเนาะค่ะ
ะ
ตัวเลขของเมติวค่ะเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามค่ะแม่ติ๋วเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันแล้วว่าได้ไปเที่ยวค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นตีเป็นเก้าเนาะค่ะเจ็ดเพิ่นกตี ผู้ที่ไปเที่ยวน้ำกันค่ะชื่อว่าเมจูเนาะค่ะเพิ่นจูเพิ่นตีเป็นเจ็ดค่ะ เด็กหน่อยสองเพิ่นก็เอาสองเข่าค่ะ เด็กหน่อยสองคนค่ะเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามค่ะ อายุของเพิ่นหกสิบห้าปีเนาะค่ะ อายุของเมติวค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งสองสามค่ะ บ้านเลขที่ของเมติวค่ะวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม ป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าพระท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกมันมันลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ